รู้รู้เธอนั้นมีคู่ใจ ใหญ่ถึงไม่ลืมเธอ เพราะด้วยเหตุใด ใจฉันยังพร่ำเพ้อเฝ้าละเมอไม่ลืม
อะ
ไปถ่ายคน
เอาเหรออ๋อเดี๋ยวถ่ายเพื่อนก่อนถ่ายเพื่อนก่อน
ใจฉันยังรำพึงถึงเธอ
ไอ้เม้งยิ้มหน่อยไอ้เม้ง
ที่เคยสัมผัส ยังจำยึดมั่น คราตรึง ยังฝังอยู่กลางใจ
เฮ้ยเดี๋ยวเพลงจะจบแล้วบอกกูด้วยนะ
ไปถ่ายมันหน่อยนึง
รู้รู้เธอนั้นมีเจ้าของ
ร้ายจริงๆมึงอะร้ายจริงๆ
มองฉันได้แค่มอง
ไอ้เพื่อนชั่วไอ้งกเห็นแก่เงิน
ถึงจะอย่างไร
ไอ้เลว
มันก็เป็นสุขใจ สุขชั่วคราวเดียวดาวก็ยังยังดีเสียกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเพลงจะจบแล้วบอกกูนะ
ต้องหายรักลง ไม่ทนขมขื่นเก็บอาการหวานชื่น
น้องน้อง น้องหันหน้ามาหน่อยเดี๋ยว
จุนเจือ
หน้า
ความรักแก่ดวงใจ
ถูกต้อง
รักนั้นยังอยู่เต็มหัวใจ ใหญ่นักทำไมถึงคงอยู่
อะไรตรงๆวะ
ถึงเธอไม่ลืมเสียที ทั้งปีด้วยความรักเธอ รู้รู้ใจฉันมันก็รู้ยังฝืนสู้ความจริง
เฮ้ยฟิล์มหมดว่ะ
แม้จะห้ามใจ ใจฉันทำไม่รู้เพื่อฝืนใจต้องยอมให้ใจคิดถึงเธอ ตัวฉันต้องยินยอมแพ้พ่ายปล่อยให้ใจฝันใฝ่
แหมทำตาเซ็กซี่นะหัวหน้า
รักเธอไม่นายเต็มใจ ใจฉันพ่ายใจเธอ
เฮ้ยเพลงจบยังวะ เฮ้ยยังไม่จบนี่ว่ะ
รู้รู้เราต้องห้ามใจ หยุดใจรักเธอ
โอ้ต้องถอดแว่นเลยเว้ย
ไม่ได้เดี๋ยวแก่
สุข
เฮ้ยนาถอดแว่นหน่อยดิ
ใจ เราต้องแพ้พ่ายปล่อยใจรักเธอ รู้รู้
เห็นแต่จมูกมึงว่ะ
มันก็รู้ ยัง
มามามากอดหน่อยมากอดหน่อยมากอดหน่อย นี่นี่นี่อนุญาตละอนุญาตละ
แม้จะ ใจ ใจฉันทำไม่
เอามือปิดทำไม
เบื่อฝืนใจ
มึงเบิร์ดกระบาลกูเลยเหรอ
เออไก่เขาอยากขายปอดอ่ะ
ยอมแพ้พ่าย
เฮ้ยเพลงจบยังวะ
ฝันใฝ่
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
เธอไม่หายเต็มใจ ใจฉันพ่ายใจเธอ
จบแล้ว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  ไล่มันลงไปเลย
เยี่ยวอีเครือ
เออ คนอื่นก็จะได้ร้องมั้ง
ให้ปิดไงวะปิดไม่เป็น